สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาดู บอนสีชายชลค่ะ เยอะแยะเลย โอ้โห สวยมาก นี่นะคะ โอ้โห บอนสีชายชลนี่ไง
ล่างไหน
อันนี้ต้นเล็กนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ งามมากหูย ชมพูฮาร์ป่ะ น้องเขาสวยมากเลยอ่ะ ดูนะคะ ดูกันแบบเต็มๆเลยทุกคนเยอะด้วย หลากหลายด้วย หลายต้นอ่ะ เนี่ยป่าบอนชายชลเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเลย งามมากเลยอ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ แต่เขาสวยจริงเนาะเขามีเสน่ห์ ใบ ไม้กระแสนะคะกำลังมาแรง ใบนะ ใบของน้องชมพูมากเลยอะดูดิ ได้ครอบครองนี่สดชื่นเลยนะทุกคนดูสิ ของมันต้องมีอะไร ใบสวยมาก ตระกูลบอนชายชล สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ